เทียบภาพ ริชชี่ ปูเป้ รามาวดี หน้าคล้ายกันมากจนถึงว่าเป็นพี่น้องกัน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เรียกได้ว่าสวยน่ารักแถมยังเรียบร้อยมากอีกคนหนึ่งสำหรับริชชี่ อรเณศ ซึ่งจะเห็นว่าลุคภายนอกของริชชี่นั้นมักจะแต่งตัวเรียบร้อยอยู่บ่อยๆ นานๆทีจะโชว์เซ็กซี่ให้แฟนคลับได้เห็นกัน แถมในตอนนี้ยังไม่โสดแล้วด้วย เพราะเพิ่งเปิดตัวคบหากับพระเอกคู่ขวัญ ก๊อตอิทธิพันธ์ไปหมาดๆ ซึ่งล่าสุดในโลกออนไลน์ก็ได้มีการเปรียบเทียบภาพของริชชี่กับอดีตนางเอกสาวปูเป้รามาวดีสิริสุขะ พี่สาวของนางเอกชื่อดังอย่างเชอรี่เข็มอัปสร ที่ทั้งคู่นั้นดูยังไงก็มีหน้าตาคล้ายคลึงกันมาก มีความคล้ายคลึงกันเอามากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ ทำเอาชาวเน็ตตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยจริงๆ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ